มาเริ่มกันเลยพร้อมแล้วเริ่มข้อ1ข้อ1ดูโจทย์ตามพี่เลยนะครับข้อ1บอกว่า64ยกกำลัง 3x เท่ากับ4ยกกำลัง 7x บวก4จงหาค่า x อันนี้เป็นแนวข้อสอบหนึ่งที่น้องจะเอาไปสอบใน10เดือนหน้าเลยเดือนพฤศจิกายน61เนาะเตรียมความพร้อมกันไปเป็นถึงไหนแล้วบ้าง น้องบอกว่าโอ้ทำยังไงวะเนี่ยพี่ก่อนอื่นเลยถ้า พี่ยังไม่ลงตัวโจทย์แล้วกันจะขอทบทวนเนื้อหาให้นิดนึงแล้วกันนะมาทบทวนเนื้อหากันครับน้องดูเห็นไหมว่าฐานเหมือนกันปะ ฐานไม่เหมือนกันทำฐานให้มันเหมือนกันครับเช่นพี่บอกว่า a ยกกำลัง m เท่ากับ a กำลัง n ตัว a เนี่ยครับเขาจะเรียกว่าตัวฐานโอเคไหม ตัวข้างบนเนี่ยเราจะเรียกว่าเลขชี้กำลังโอเคป่ะเพราะฉะนั้นหลักแรกพี่เลยบอกว่า a กำลัง m เท่ากับ a กำลัง n แล้วเนี่ยถ้าฐานเท่าพี่สรุปให้นะฐานเท่าให้จับเลขชี้เท่า เลขชี้กำลังเท่า โอเคไหมถ้าฐานเท่าก็ให้จับเลขชี้กำลังเท่าเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้อะไรครับ m เนี่ยมันต้องเท่ากับ n โอเคป่ะเมื่อได้พื้นฐานตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาเช่นพี่เบิร์ตบอกว่า2ยกกำลัง x บวก3เท่ากับ2ยกกำลัง5ฐาน2เหมือนกันป่ะ ฐาน2เหมือนกันถูกไหมฐานเท่าจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันเพราะฉะนั้นก็จะได้ x บวก3เนี่ยเท่ากับ5ย้ายข้างครับบวกย้ายไปตรงข้ามก็เป็นลบถูกป่ะคิดในใจได้ไหม ก็เป็น5ลบ3ก็เหลือ2ถูกป่ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกก็คือฐานเท่าจับเลขชี้กำลังเท่าโอเคเนาะเพราะฉะนั้นลองแทนดูดิ2เอาเข้าไปแทนปุ๊บ2บวก3เป็น5เท่ากันเคลียร์เนาะอันนี้ง่ายๆไม่มีอะไร ทีนี้กลับมาที่โจทย์กลับมาที่โจทย์ตรงนี้ลบนะ ปืดลบเลย ทีนี้ก็ต้องดูครับมันมี2ฐานอยู่อ่ะมันมีฐาน64กับฐาน4อยู่อ่ะมันฐานเดียวกันยังถูกไหมเพราะฉะนั้นน้องลองเปลี่ยนดิว่าไอ้64นี่มันคืออะไรครับ64เนี่ยมันคือ4ยกกำลังเท่าไหร่4กำลัง2 16 4กำลัง3เนี่ยแล้วมันยกกำลังอะไรซ้อน ยกกำลัง3 x ซ้อนเข้าไปก็จะได้อะไรเอ่ย4ยกกำลัง7 x บวก4โอเค ทีนี้ถ้ายกกำลังซ้อนเนี่ยก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือนี่ครับตัวอย่างนะพี่บอกว่า3กำลัง2แล้วยกกำลัง3เนี่ยให้จำแบบนี้ครับว่ายกกำลังซ้อน ฟังดีๆนะยกกำลังซ้อนจับเลขชี้กำลังไปคูณกันตัวนี้จะเป็นจุดที่บางคนจะผิดมากๆเลยกาดอกจันไว้ได้เลยเพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากับอะไร เอาเลขชี้กำลังไปคูณกันก็คือ2คูณ3ก็เป็น6อ่ะ เขียนป่ะนะยกกำลังซ้อนจับเลขชี้กำลังไปคูณกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับยกกำลังซ้อนจับเลขชี้กำลังไปคูณกันก็จะได้อะไร 4 ยกกำลัง 3 ไปคูณกับ 3x ก็เป็น 9x อ่ะ โอเคป่ะ 9x ฝั่งขวา พี่ขอเอาวงเล็บออกเลยนะ 4 ยกกำลัง 7x บวก4นี่ไงฐานเท่ากันยังฐาน 4 เท่ากันแล้วโอเคป่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้อะไร ฐานเท่ากันก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน 9x เท่ากับ 7x บวก4ย้ายข้างย้ายไปมันบวกอยู่ย้ายไปลบถูกป่ะก็เป็น 9x ลบ 7x ก็เหลือ 2x เนี่ยเท่ากับ4เขียนเนาะย้าย2มาหารย้าย2มาหารก็คือ หารด้วย2เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ2นั่นเองข้อนี้ก็ตอบ2ครับไม่มีอะไรได้เนาะสบายๆอันแรกต้องรู้ก่อนว่าฐานเท่าจับเลขชี้กำลังเท่าอันที่2ก็คือยกกำลังซ้อนจับเลขชี้กำลังไปคูณกันได้แล้วนะ2เทคนิคโอเคเนาะไปลุยต่อข้อ2ครับ ต่อกันข้อ2นะครับข้อ2บอกว่า a ยกกำลัง 3x บวก2เท่ากับ1ทีนี้โจทย์ให้หาจงหาค่า x และ a ทีนี้พี่ขอรีวิวทบทวนอีกนิดนึงสมมุติว่าพี่บอกว่า5ยกกำลัง x บวก2เท่ากับ7กำลัง x บวก2เนี่ยน้องว่ามันจะเท่ากันได้ไงไหมเมื่อกี้เราบอกว่าข้อที่1เราบอกว่าถ้าฐานเป็นไงฐานเท่ากันก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยถูกป่ะทีนี้พี่ถามก่อนว่าฐานมันเท่ากันไหม5กับ7ไม่เท่าถูกป่ะเพราะฉะนั้นทริคที่2ครับก็จะให้เป็นอะไร ทริคที่2ก็คือจดไปนะ ฐานไม่เท่า ฐานไม่เท่า จับ เลขชี้กำลังเนี่ยพี่ย้อนสั้นว่าเลขชี้แล้วกันฐานไม่เท่าจับเลขชี้เท่ากับ0โอเคฐานไม่เท่าก็จับเลขชี้กำลังเท่ากับ0เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้อะไรออกมา เนี่ย เลขชี้ก็คือ x บวก2เพราะฉะนั้น x บวก2เนี่ยก็เท่ากับ0แล้วเราก็จะได้อะไรครับ x เท่ากับย้าย2ไปลบ2ถูกป่ะ อันนี้ก็คือเราบอกว่าฐานไม่เท่าจับเลขชี้เท่ากับ0ทีนี้น้องบอกว่าอ้าวพี่แล้วจะไปทำแบบเมื่อกี้ได้ไหมล่ะถ้าไปทำแบบเมื่อกี้ก็คือพยายามทำฐานให้มันเท่ากันอ่ะพี่ทำให้ดู2วิธีเลยถ้าน้องย้ายตรงนี้ไปหารก็จะได้อะไรครับ5ยกกำลัง x บวก2เนี่ย หารด้วย7ยกกำลัง x บวก2โอเคป่ะย้ายไปปุ๊บฝั่งขวาเหลืออะไร เหลือ1ถูกป่ะลองคูณกลับเข้าไปมันก็เหมือนเดิมโอเคไหมทีนี้เราบอกว่าเอาเราดึงเลขไอ้ตรงนี้ออกมาได้ไหม ถ้าเรียนมาก็จะรู้ว่าอ๋อมันดึงเลข x บวก2เนี่ยออกมาได้ถ้าแจกเข้าไปมันก็จะเป็น5กำลัง x บวก2เหมือนเดิมแจกเข้าไปปุ๊บมันจะเป็น7กำลัง x บวก2เหมือนเดิมโอเคไหม ทีนี้เราดูว่าไอเนี่ย1เรามองให้มันเป็นฐานเท่ากันได้ไหมเพราะเราอยากจะกลับไปใช้ทริคแรกก็คือฐานเท่าจับเลขชี้เท่าพี่ก็เลยมองว่าให้มันเป็น5ส่วน7ยกกำลังอะไรถึงได้1อะไรเอ่ยอะไรกำลัง 0โอเคไหมอะไรกำลัง0ก็ได้1เสมอ เพราะฉะนั้นพี่เลยบอกว่านี่ไงฐานเท่าจับเลขชี้เท่าแล้วมันก็คือจะได้ x บวก2เนี่ยเท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับลบ2ถูกป่ะเห็นไหมว่าพี่แก้ทั้ง2วิธีเนี่ยได้คำตอบเป็นลบ2เท่ากันเลยเคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นน้องดูสิว่าถ้าเรามาทำแบบวิธีแรกพยายามทำฐานให้มันเท่ากันเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเวลาถูกป่ะแต่ถ้าเราบอกว่าเรามีทริคนี้ ฐานไม่เท่ากันปุ๊บจับเลขชี้เท่ากับ0เลยคิดในใจได้ x บวก2เท่ากับ0 x เท่ากับลบ2ได้เลยมันจะเร็วกว่าเยอะเลยถูกป่ะที่จะพยายามทำฐานให้มันเท่ากันเคลียร์เนาะอ่ะทีนี้เรากลับมาดูข้อนี้กันครับข้อ2เป็นแนวข้อสอบเนาะ ข้อ2บอกว่า a กำลัง 3x บวก2เท่ากับ1จงหาค่า x และ a ทำไงดีเป็น1ถ้าเราบอกว่าอ้าวนี่ไงผมพยายามทำแบบนี้ได้ไหม a กำลัง 3x บวก2ผมมองให้1เนี่ยเป็น a กำลัง0ได้ไหมล่ะ ก็ได้ถูกป่ะเพราะน้องจะบอกว่าอ๋อมันก็คือทำฐานให้มันเท่ากันแล้วก็จับเลขชี้กำลังเท่ากับอะไร เนี่ยฐานเท่าจับเลขชี้เท่าถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรx ก็เท่ากับย้ายข้างไปก็เป็นอะไรลบ2ตรงนี้3ย้ายมาหารก็เป็นลบ2ส่วน3 x เนี่ยก็ตอบแล้วลบ2ส่วน3โอเคป่ะ เขียนไหม ได้เนาะต่อไปเราบอกว่าอะไรอีก ตรงเนี้ยโจทย์อยากให้หาค่า x เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอยากให้หาค่า a ดูสิค่า a ต้องเป็นอะไร ค่า a ต้องเป็นอะไรเอ่ย ถ้าน้องแม่นแล้วเนี่ยน้องลองดูนะถ้าพี่บอกว่า1ยกกำลัง5ก็เป็นอะไรนะ ก็เป็น1ถูกป่ะ1ยกกำลัง10ก็เป็นอะไรก็เป็น1 1ยกกำลังอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไร เป็น1ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่บอกว่าเนี่ยถ้าพี่บอกว่า1ยกกำลัง 3x บวก2เนี่ย ก็ต้องเป็นอะไรแน่นอนก็ต้องเป็น1ป่ะ ถูกป่ะเพราะ1ยกอะไรยกกำลังอะไรก็เป็น1เพราะฉะนั้นสรุปได้อย่าง เพราะฉะนั้น a น้องก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น1นั่นเองเขียนว่าเพราะว่า1ยกกำลังอะไรมันก็เป็น1เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ตอบ1ได้เลยครับ a ก็ตอบ1เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งโอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จบเนาะ ถ้าเรามองทำฐานให้เท่ากันก็ได้แล้วแก้ออกมา1ยกกำลังอะไรก็ได้1ไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ไอ้คราวที่แล้วพี่บอกแล้วว่า อะไร ยกกำลังศูนย์เป็นเท่าไหร่ อะไรกำลังศูนย์ก็เป็น1 1ยกกำลังอะไร อะไรก็เป็น1นะเพราะฉะนั้นจำ2ตัวนี้ให้ดีอะไรก็คืออะไรก็แล้วแต่แหละมันยกกำลังศูนย์เนี่ยมันต้องได้1อีกอันหนึ่งก็คือ1ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ก็คือได้1เหมือนกันโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จบข้อที่2ไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อข้อที่3เลย ต่อกันข้อ3ครับไปอย่างรวดเร็วบ้านไกลเวลาน้อยเนาะมาพยายามทำ ฐานให้เท่าอีกอ่ะนี่32มันคือฐานอะไร2ป่ะ2ยกกำลังอะไรได้32เอ่ยตรงเนี้ยน้องอาจจะบอกว่าวงเล็บไว้ก่อนได้ไหมมันก็คือ 2x ลบ1อ่ะ ถูกป่ะ2กำลังอะไร2กำลัง46 2กำลัง5ก็นี่ไง32ถูกป่ะ ไอ้1ส่วน2เนี่ยพยายามทำให้เป็นฐาน2ได้ป่ะ ได้ถูกไหมมันก็คือ2กำลังอะไร2กำลังลบ1ถูกป่ะเนี่ย ขอทบทวนตรงนี้เนาะถ้าพี่บอกว่า2กำลังลบ1มันก็คืออะไร1ส่วน2ถูกป่ะยกกำลังข้างบนเป็นลบข้างล่างมันจะเป็นบวกโอเคป่ะถ้าพี่บอกว่า5กำลังลบ3อ่ะมันต้องเป็นอะไร1ส่วน5ยกกำลัง3โอเคป่ะถ้าข้างบนเป็นลบข้างล่างมันจะเป็นบวก พี่บอกเอามาถ้าเป็น1ส่วนแบบนี้บ้าง1ส่วน7ยกกำลังลบ9มันต้องเป็นอะไรข้างล่างเป็นลบข้างบนมันจะกลับมาเป็นบวกโอเคไหมมันจะสลับกันข้างบนเป็นลบข้างล่างก็เป็นบวกเป็น1ส่วนอะไรไปโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็ดูดิมันก็คือ1ส่วนอะไรลบ9นั่นเอง7 1หารด้วย7ยกกำลังลบ9มันจะสลับข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวกข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวกข้างบนเป็นบวกข้างล่างจะกลับมาเป็นลบโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำตรงนี้ได้ยังไงก็นี่ไงยกกำลังซ้อนแบบเมื่อกี้จับเลขชี้กำลังคูณกัน ก็คูณเข้าไปครับมันก็คืออะไร5คูณ 2x ก็เป็น 10x คิดในใจได้เนาะต้องฝึกคิดในใจแล้วจะสอบแล้ว ลบก็คือลบเหมือนเดิม โอเคป่ะ5คูณกับ1ก็เป็น5ฝั่งขวาก็คือ2ยกกำลังลบ1เนี่ยฐานเท่ากันอีกแล้ว ฐานเท่าฐานเท่าก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันก็จะได้ 10x ลบ5เท่ากับลบ1มาย้ายข้างไป 10x น้องก็จะได้เท่าไหร่ย้ายลบ5มาบวกก็คือ ลบ1บวก5ก็คือเท่าไหร่4ถูกไหมเพราะฉะนั้น x ก็เราก็จะได้4ส่วน10ได้ x ไป4ส่วน10แล้วตอบไหม ไม่ตอบดูโจทย์ดีๆโจทย์อยากได้อะไรโจทย์อยากได้ 5x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรก็เนี่ย5ไปคูณกับ x x คือ4ส่วน10 4ส่วน10ไปง่ายตัดได้ไหม5ก็ไปตัด10เหลือ2 4หาร2ก็ตัดอีกก็เหลือ2เห็นไหมข้อนี้ก็จบไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็ตอบ2คือช้อยข้อ4นั่นเองโอเคเนาะไม่ยากเกินไปถูกป่ะ เหมือนเดิมอ่ะนึกอะไรไม่ออกต้องดูก่อนฐานเท่าได้ไหมถ้าฐานเท่าก็จับเลขชี้กำลังเท่าทุกอย่างจบถ้าฐานไม่เท่าแต่เลขชี้เท่าก็จับเลขชี้กำลังเท่ากับ0ได้เลยโอเคจบข้อ3ครับผม มายังอยู่กันที่เรื่องเลขยกกำลังต่อครับเข้าสู่ข้อ 4 ถ้าใครเคยทำโจทย์ข้อสอบเก่าจะเห็นเลยว่าข้อนี้เอ้ยหน้าตามันคุ้นๆว่ะ เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนข้อสอบปีไหนครับข้อสอบปีนี้มันเหมือนข้อสอบปี 58 เลยเดี๋ยวข้อสอบเก่านี่แหละใครทำไม่ได้ก็แบบโหน่าเสียใจอ่ะข้อสอบมันออกมาไม่ยากแบบเนี้ยหวังว่าจะทำกันได้นะลองมาดูวิธีคิดกันเหมือนเดิมอ่ะ พยายามทำฐานให้มันเท่าได้ไหมให้เป็น4ส่วน9อ่ะมองออกปะ ลองดูซิ ทำไงถึงจะเป็น4ส่วน9ได้ ทำไงเนี่ย ก็บอกว่าไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้ก็ลองดูซิว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะยกกำลังอะไรได้ไหม สมมุติพี่บอกว่าอ่ะพี่ขอลอกมา4ส่วน9 1ลบ 3x เหมือนเดิม ถ้าเราบอกว่าตรงนี้มันคือ3กำลัง4ถูกป่ะแต่เราบอกว่าถ้า3กำลัง4เนี่ยมันก็ไม่คุ้นอ่ะไม่มีมันทำให้เป็น9ไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ลองดูว่าอ๋อพี่ทำให้เป็นแบบนี้ได้ไหม81คือ9กำลัง2ได้ป่ะได้ถูกป่ะ4อ่ะเอาโถเฉลยให้เรียบร้อยเลย16มันก็คือ4กำลัง2ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่บอกว่านี่ไงไอ้ตรงเนี้ยพี่เขียนเป็น9ส่วน4แล้วทั้งหมดกำลัง2ได้ป่ะได้แจกยกกำลังเข้าไปได้ไงเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปแล้ว แต่ตรงเนี้ยฐานก็ยังไม่เหมือนกันถูกไหมพี่ก็เลยบอกว่าพี่เปลี่ยนแบบนี้ได้ไหมล่ะ4ส่วน9เนี่ย9ส่วน4พี่เปลี่ยนให้เป็น4ส่วน9ก่อน ยกกำลังลบ1ข้างในแล้วค่อยยกกำลัง2แบบนี้ได้ป่ะนี่ไงฐานเหมือนกันแล้ว เขียนป่ะฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังเท่ากันเลยแต่ตรงนี้ ขอทำให้มันเสร็จก่อน4ส่วน9เนี่ยยกกำลังซ้อนเหมือนเมื่อกี้เลยเอาเลขชี้กำลังไปคูณกันลบ1คูณกับ2ก็เป็น ลบ2ถูกไหมตรงนี้ก็ลากลงมาตรงๆนี่แหละ1ลบ 3x เห็นอะไรไหมฐานเหมือนกันโอ้ท่อง concept เดิมเป๊ะฐานเหมือนกัน4ส่วน9เหมือนกันจับเลขชี้กำลังไปเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้1ลบ 3x เนี่ยเท่ากับลบ2โอเคป่ะย้ายข้างไป จริงๆพี่มาเขียนฝั่งนี้ก็ได้จริงๆพี่ชอบเขียนฝั่งซ้ายมากกว่า ก็ย้ายไปเป็น 3x ตรงนี้ก็ย้ายไปเป็นอะไรนะ ลบ2ก็ย้ายไปบวกกับ1ก็เป็น3เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้แล้วครับ x ก็เท่ากับ3หาร3อีกทีหนึ่ง ก็ตอบ1นั่นเองเพราะฉะนั้นโจทย์ถาม x ก็ตอบ x ได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3ครับเห็นไหมว่ามันก็ไม่ยากถูกป่ะแค่สลับตรงนี้นิดนึงจำได้ไหมไอ้ตรงนี้มันมาจากตรงไหนไอ้ยกกำลังลบ1เนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกอะถ้า3กำลังลบ1มันก็คือ1ส่วน3อะอยู่ข้างบนเป็นลบอยู่ข้างล่างมันเป็นบวกถูกป่ะตรงนี้ก็แค่สลับกันเฉยๆ9ส่วน4ยกกำลัง นี่เลย4ส่วน9ยกกำลังลบ1มันก็คือ9ส่วน4นั่นเองโอเคป่ะงงไหมไม่น่างงเนาะใครงงใครงงเอาดูตรงนี้ อ่ะพี่ขอใครงงมันต้องมีคนงงแน่นอน นี่อ่ะ 4ส่วน9กำลังลบ1อยู่ข้างบนเป็นลบแสดงว่าอยู่ข้างล่างต้องเป็นบวกก็คือ1ส่วน นี่1หารด้วย4ส่วน9กำลัง1แบบนี้ถูกป่ะจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้แล้วมันก็เป็นไงกับเศษกับส่วนพลิกขึ้นไปอ่ะ4ส่วน9หารพลิกมันก็ตลบขึ้นไปมันก็คืออะไร9ส่วน4เห็นไหม จาก4ส่วน9กำลังลบ1กลายเป็น9ส่วน4ก็กลับมาก้อนนี้ไงเขียนไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากถ้า เป็นบวกเราพลิกกลับมันก็จะเป็นลบคล้ายๆเดิมเทคนิคเดิมเลยก็คือข้างบนเป็นลบข้างล่างเป็นบวกนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3นั่นเองหวังว่าลองทบทวนนะไม่ยากเกินไปข้อนี้เป็นข้อสอบปี58ได้เลยโอเคครับข้อนี้ก็จบไปครับข้อ4ลองดูเลยข้อ5ข้อ5โห7กำลัง 3x ลบ1เท่ากับ3กำลัง 3x ลบ1แล้วจงหาค่า x โหออกข้อสอบมาได้ข้อนี้เป็นปี59โอเคป่ะโอ้โหดูดิออกมาได้ยังไงลองคิดดูสิเอาเทคนิคเมื่อกี้มาใช้มีอะไรบ้างอันแรกคืออะไรนะอันที่1สรุปให้อีกทีถ้าฐานเท่า จับ นี่สรุปนะสรุปมาภาษาพี่เป็นแบบนี้แล้วกันสรุป จับเลขชี้ เลขชี้ก็คือเลขชี้กำลังอ่ะฐานเท่ากันจับเลขชี้กำลังเท่ากันเลยโอเคข้อ2ถ้าฐาน ไม่เท่า ฐานไม่เท่าแต่เลขชี้เท่า แต่เลขชี้ เท่าเลขชี้ก็คือเลขชี้กำลังอ่ะฐานไม่เท่าแต่เลขชี้เท่าให้จับ เลขชี้เท่ากับ0โอเคไหม และไอเนี้ย มันข้อไหนเท่ากันไหมฐาน7กับ3ไม่มีทางเท่ากันถูกป่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปพยายามให้มันเท่ากันด้วยมันช้าเสียเวลาก็เข้าฟอร์มเลยฐานไม่เท่า จับฐานไม่เท่าแต่เลขชี้เท่าจับเลขชี้เท่ากับ0เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้อะไรพี่โยงมาตรงนี้เนาะเลขชี้ก็คือ 3x ลบ1เท่ากับ0ถูกไหมตรงนี้พี่ขอลบนะ เพราะฉะนั้นจบแล้วเนี่ย คืออะไรย้ายข้างไป 3x ก็เท่ากับ1หา x ย้ายมาเพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ1ส่วน3นั่นเอง โอเคป่ะโอ้ไม่ยากเลยแค่นี้เองฐานเท่าจับเลขชี้เท่าฐานไม่เท่าแต่เลขชี้มันดันเท่ามันไม่มีทางอื่นเลยนอกจากว่าจับเลขชี้เท่ากับ0 3x ลบ1เท่ากับ0คิดในใจได้ x ก็เท่ากับ1ส่วน3ได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2นั่นเองโอเคไหม ไม่ยากเนาะไม่ยากแล้วเดี๋ยวเราไปลุยข้อถัดไปกันเลยครับไป มาดูข้อ 6 ครับแนวนี้น่าสนใจมากๆไม่เหมือนกับที่ผ่านมาง่ายๆก็คืออะไรนะถ้าฐานเท่าก็จบจับเลขชี้เท่ากันเลยฐานไม่เท่าแต่เลขชี้เท่าจับเลขชี้เท่ากับ0ข้อ 6 นี่ โอ้โห คืออะไรครับไปดูด้วยกัน3คูณ2กำลัง n บวก1ลบ4คูณ2กำลัง n ลบ2หารทั้งหมดเนี่ยหารด้วย2กำลัง n ลบ2กำลัง n ลบ1ถ้าใครไปดูปุ๊บงงแน่นอนไม่รู้ว่ามันไปยังไงพี่ทบทวนให้นิดนึงครับ ก่อนที่น้องจะทำข้อนี้ได้เนี่ยมันน้องต้องรู้ก่อนว่าสมมติพี่บอกว่า3ยกกำลัง5คูณตรงนี้เครื่องหมายไอ้จุดเนี่ยไม่ใช่ทศนิยมนะ ถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันแปลว่าคูณโอเคป่ะ คูณ3กำลัง3ให้ท่องแบบนี้ครับก็คือ ถ้า ฐานเท่ากันคูณกันมันคูณเนาะให้จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็กลายเป็น5บวก3โอเคป่ะฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันเขียนเนาะ ถ้าฐานเท่ากัน7กำลัง9หารด้วย7กำลัง4ฐานเท่ากันหารกันก็ให้น้องเนี่ยจับเลขชี้กำลังมาลบกันก็คือ9ลบ4ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ไปว่าเอาไปคิดเลขเอาโอเคป่ะแต่หลักการมีแค่นี้ข้อนี้ก็คือฐานเหมือนกันท่องเลยฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ฐานเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันโอเคป่ะ เดี๋ยวทำวิธีจริงให้ดูก่อนเดี๋ยวข้อนี้มีวิธีลัดให้อยู่แล้วไปดูครับ มาดูครับแก้ยังไงก็นี่3ก็คือ3เหมือนเดิม3ไอเนี่ยคูณพี่ขอเขียนเป็นจุดแบบนี้ละกันคือคูณโอเคป่ะ2กำลัง n บวก1มันก็คือตรงนี้ป่ะ2กำลัง n คูณด้วย2กำลัง1ไหมเนี่ยฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังไปบวกกันก็คือ n บวก1นั่นเองเขียนเนาะ ลบ4ก็คือ4อ่ะไม่ต้องคิดอะไร4ก็คือ4ก็ใส่ไป คูณขอเขียนเป็นจุด2กำลัง n ไอ้ข้างหลังเป็นลบ2เดาดิ น่าเป็นอะไรนะ น่าเป็นหารป่ะเนี่ยก็กลายเป็น2ป่ะอยู่ข้างบนเป็นลบอยู่ข้างล่างเป็นบวกฐานเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังไปลบกันก็กลายเป็น n ลบ2เขียนเนาะได้นะ ทั้งหมดเนี่ยหารด้วยนี่2กำลัง n ลบเหมือนเดิมเลย2กำลัง n ลบ1ก็มองให้มันเป็นหารด้วย2กำลัง1ได้ป่ะ ฐานเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังไปลบกันไม่มีปัญหา step ถัดไปเขาบอกว่าให้พยายามดึงตัวแปรออกมาให้มันตัดกัน ลองดึงเลยมาช่วยพี่ดึงเลยอะไรเหมือนกัน2กำลัง n เหมือนกันถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพี่ขอดึง2กำลัง n ออกมา ข้างหน้าเหลือเท่าไหร่เนี่ย ดึง2กำลัง n ออกมาแล้วสมมุติตัวนี้หายไปปุ๊บมันก็เหลือ3ถูกป่ะ3ไปคูณกับ2กำลัง1 2กำลัง1ก็คือ2เนาะ2คูณ3กลายเป็น6ใช่ไหมเครื่องหมายเขาคือ ลบก็ใส่ลบไปไม่ต้องซีเรียสคิดอะไรมาก ข้างหลังเนี่ยไอ้ตัวนี้ได้เท่าไหร่2กำลัง2มันคือ4ป่ะ ถูกป่ะ4ไปเจ้ากับ4ก็เหลืออะไรเนี่ย4ไปตัดกับ4ก็เหลือ1ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหลือ1ครับ หารด้วยดึงอะไรออกมา2กำลัง n เหมือนกัน ข้างล่างอ่ะข้างหน้าเหลือ1ถูกไหม เครื่องหมายลบคือลบไอเนี่ยเหลืออะไร ดึง n ออกไปเอา n ออกไปเนาะปิด n ปุ๊บข้างบนไม่เหลือถูกป่ะเหลือแต่ข้างล่างก็คือ1ข้างล่างเหลือ2กำลัง1ก็คือ2แล้วเนี่ยที่บอกว่าทำไมต้องดึงเพราะว่าเขาต้องการให้มันมาเจ้ากันอ่ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไร6ลบ1เหลือ5เห็นป่ะ1ลบ1ส่วน2อ่ะ ถ้าน้องบอกว่า1เนี่ยขอแปลงไปแบบนี้ก่อนละกันอ่ะพี่ขอเขียนข้างบนนะ1มันก็คือ2ส่วน2ป่ะ ถูกป่ะ ก็คือทำคอรนอทำส่วนให้เท่ากันอ่ะลบด้วย1ส่วน2ส่วนเท่ากันยังเท่ากันแล้วก็คือ1ส่วน2ถูกป่ะ แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันคือน้องต้องฝึกตั้งแต่ไม่ใช่จะไปสอบถึงมาทำแบบนี้มันช้าน้องลองดูวิธีที่พี่ทำก็คือน้องคูณไขว้ไป2คูณ1ได้2ถูกไหม ตรงนี้หาร2รอไว้ก็ได้2คูณ1ได้2 2ลบ1ก็ได้1เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น1ส่วน2เท่ากันเลยแต่วิธีคิดมันจะเร็วกว่าโอเคป่ะแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษกับส่วนตรงเนี้ย2ก็พลิกกลับขึ้นไป5คูณ2เนี่ยมันต้องได้10เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ10โอเคไหมโอ้โหวิธีจริงยาวป่ะ ยาวมหาศาลเลยจดให้เรียบร้อย เดี๋ยวพี่มีวิธีลัดให้จดให้เรียบร้อยนะ วิธีลัดพี่ให้ชื่อมันว่าฟ้าประทานฟ้าประทาน เลขศูนย์ น้องบอกว่าทำไมต้องเป็นเลขศูนย์นะเพราะว่าเลขศูนย์มันคิดง่ายป่ะถ้าข้อไหนเลขศูนย์ใช้ไม่ได้ค่อยไปใช้เลขอื่นเช่นเลขหนึ่งเลขอะไรอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปโอเคไหมเพราะฉะนั้นทุกสูตรลัดเนี่ยพี่จะบอกว่าทุกสูตรลัดมันมาจากวิธีจริงอะแต่วิธีลัดที่ดีที่สุดเนี่ยน้องต้องสังเกตว่ามันแปลกๆไหมมันมี2กำลัง n อะแต่คำตอบมันเป็นแค่ตัวเลขอะเพราะฉะนั้นตัวแปรมันก็จะตัดกันไปทั้งหมดเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นลองมาดูครับใช้ยังไงก็เนี่ยพี่ให้ n เป็น0 n เป็น0ปุ๊บตรงนี้มันก็เป็น0ทุกที่ที่มี n ให้เป็น0ทุกที่ที่มี n ให้เป็น0ทั้งหมดเลยโอเคไหม น้องดูครับตรงนี้มันก็เหลือ0บวก1ก็คือ1ป่ะ2กำลัง1ก็คือ2อ่ะ2ไปคูณ3มันออกมาเป็น6ป่ะถูกไหม ลบก็คือลบ ไอเนี่ยมันก็เหลือ2กำลังลบ2ถูกป่ะมันเหลือ2กำลังลบ2แล้วเพราะว่า0ลบ2ก็คือลบ2อยู่ดี2กำลังลบ2มันก็คือ1ส่วน2กำลัง2ป่ะมันก็คือ1ส่วน4อ่ะถูกไหมเหมือนเมื่อกี้วิธีจริงที่พี่ทำให้ดู1ส่วน4ไปคูณกับ4มันก็เจ้ากันอ่ะโอเคป่ะเจ้ากันเพราะฉะนั้นมันก็เหลือ1ไงข้างหลัง เคลียร์ป่ะ ข้างล่างอ่ะ2กำลัง0เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกไปอะไรยกกำลัง0ได้1ถูกไหมอะไรกำลัง0ก็ได้1ทางนั้นตัวนี้ก็0ลบ1ก็คือ2กำลังลบ1ก็คืออะไร1ส่วน2นะ เหมือนเมื่อกี้6ลบ1คือ5เนี่ยยังไม่ได้ลบเลยเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเห็นไหม คูณไขว้ไปก็คือเหลือ1ส่วน2พลิกกลับขึ้นไปปุ๊บก็ตอบ10นั่นเองข้อนี้ โอเคครับตอบ10ครับข้อนี้ครับเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปจะให้ทำใช้เวลาที่มันน้อยลงกว่านี้อีกป่ะไปดูกันต่อเลย